โดนแล้วครับ
สุดยอดครับ
หลังจากที่พยายามมาหลายครั้งสุดท้ายก็โดนครับ
สุดยอดครับผมนับถือน้ำใจจริงๆครับ
ปืนสปริงรีคอยล์ครับใช้ได้ครับใช้ได้ดีครับโดนบอลนะครับเมื่อกี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับซุนยัดหาแล้วก็พี่
หลิวเอเลอร์ฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่
นี่เราจะทำปืนนะปืนอีกแล้วครับ
ปืน โอ้โห
นี่อุปกรณ์ของเราเดี๋ยวให้ดูนะ
มีอะไรมั่งครับอุปกรณ์
นี่ ที่ซุนยัดหาครับไปคัดสรร ลอยแล้วฮะลอยแล้วเบื่อครับ นี่ครับ พี่แนะนำเนี่ยมีอะไรบ้าง จะหล่อไปที่ไหนเนี่ย จะหล่อไปไหนเนี่ย
ข้อต่อเก่าครับ นี่ครับแบบนี้ครับลักษณะ นี่นะครับ
โคตรเก่าเลยฮะ
ครับผม
เราใช้ทางนี้หรือเปล่าครับหรือทางไหน
ครับ
ทางไหนก็ได้เดี๋ยวดูเนาะ
ครับ ตัวนี้เป็นท่อ PVC สีเหลืองครับ2 อัน
น่าจะเป็นท่อไฟนะผมว่าเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ท่อน้ำ
ท่อไฟนะครับ
แล้วมันจะมีอันเล็กอีกนะนี่
ท่อสายไฟ นี่ครับ เอาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ดูนะครับมันจะ
จะยิงลูก
ยิงยังไงครับมันจะยิง
ยิงกระสุนได้ไหม
ได้หรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีนี่ฮะ นี่ฮะพระเอกฮะ
สปริง
สตัง คุณต้องบอกให้ผมพูดสตังก่อนแล้วคุณค่อยว่าสปริง
สปริง อ๋อครับสปริง
โอ้ไม่เข้าขานะช่วงนี้พวกเรา
ครับผม ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำอะไรยังไงแบบไหน ไปดูกันเลยครับ
ลักษณะการทำปืนสปริงของเรานะครับ ตัวนี้เป็นด้ามจับใช่ไหมครับ ตัวนี้เรา mark ไว้
ฮะ
นะครับเพื่อเป็นคันลังใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ สปริงจะอยู่ข้างในนี่นะครับ เราสปริงใส่เข้าไป
แล้วนี่มาทำอะไรครับ
อันนี้เป็นตัวดันกระสุนครับ ดันกระสุน
อ๋อ
ให้มันพุ่งออกไปครับ
แล้วแต่อ๋อเราจะดึงจากตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เราต้องเจาะตรงนี้ก่อน
ใช่จอดตรงนี้ก่อนโดยใช้ ตรงนี้ครับนี่สว่านไฟฟ้า
ทำไมใส่ดอกไม่ตรง
อ๋อ
อ๋อน่าจะผิดพลาดฝรั่งทำมาผิดแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ครับผม
เดี๋ยวผมทำให้ฮะ คุณ
เดี๋ยวเราจะจัดการแล้วนะครับ ตามมาดูเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราเจาะ ท่อครับ ท่อสายไฟนะครับ โดยใช้สว่านครับ
หรือว่าใครจะมีอะไรผ่าได้ก็ผ่าไปนะใช่ไหมพี่
ครับ
คือให้มันเป็นรูปแบบนี้ที่พี่วาดไว้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรูปตัว L ครับเป็นรูปตัว L
ไม่ใช่ตัวเอ็มหรอครับ
ตัว L กลับหัวครับ ครับต่อไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะเป็น คันลังครับ ทำคันลัง
ผมว่าเราหาวิธีเอาอะไรมาเจาะให้มันดีกว่าไหมพี่อย่างนี้
ครับค่อยๆเจาะไปนะครับเจาะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จนะครับผม ครับผมตัวนี้เราจะใช้เป็น ตัวยิงนะครับด้าม ตัวนี้เป็นด้ามจับนะครับด้ามจับสำหรับยิง เราจะเจาะตรงนี้นะครับ เจาะข้างบนครับ เจาะนะครับ
เจาะทำอะไรพี่
เจาะเพื่อจะใส่สปริง ตรงนี้ครับ
อ๋อกันมันหลุดออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่สปริงตรงนี้นะครับ
เออเจ๋งเว้ย
ใส่สปริง แล้วก็เอาเหล็กตรงนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมคันให้
เข้าไป ครับนี่ครับเอาเหล็กตัวนี้ไปยึดครับ
โอเคผมอธิบายตรงนี้ไป
ครับผม
ผมจะขันลงไปนะฮะ พี่สุนจะหาอธิบายต่อฮะ
ครับผม
ครับ
ซุนยัดหาครับ เราจะเจาะตรงนี้นะครับที่ด้ามจับครับ นี่ครับไฟออกไฟออกครับไฟออกคนมีไฟครับนี่
นะฮะขอดูหน่อยครับเจาะ
นี่ครับ
อ๋อเจาะตรงนั้นโอเค
เจาะรูครับตรงด้ามจับนะครับ
โอเค
ด้ามปืนเราเนี่ยครับ
ตรงนี้สาบานว่าเป็นด้ามปืนนะฮะ
ครับผม
ของเราใช้ของเหลือใช้อย่างเดียวเลยพี่
ใช่ครับผม แล้วก็ตัวนี้ เป็นตะปูครับ นี่ตะปู
เป็นสกรูไม่ใช่เหรอครับ
สกรูครับสกรู
นี่มุกใช่ไหมฮะ
สกรูถอยหลังสกรูถอยหลัง
โอเคครับโอเค
ใส่เข้าไปนะครับ
ผมเข้าใจคุณทุกอย่างฮะ
แล้วก็หมุนหมุนเข้าไปเราจะยึดกับสปริงครับ
พันเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับผมปั่นครับปั่น
อ๋อ ถ้าพัน
ครับปั่นก็ได้ปั่นก็ได้นะครับให้มันเข้าไปนะครับ
ผมนี่ อ๋อ คำภาษาเมืองครับพันคือปั่นเข้าไปนะครับผมเป็นคนเมืองครับ แต่
เรา
ฮะ
เอาลองเข้าดูนะครับว่ามันได้ตรงไหนนะครับ
อ๋อลองแย่ดูครับ
ครับตัวนี้มันยึดแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
พอยึดเสร็จแล้วนะครับ
ฮะ
ยึดเสร็จก็ต้องขายทอดตลาดครับ
ยึด
ครับผม
ไอ้นั่นมันยึดทรัพย์ครับ
อ๋อครับครับก็หมุนเข้าไปครับให้มันแน่นๆนะครับ
มั่วจริงเลย
ยึดให้มันแน่นๆไม่ให้สปริงมันหลุดนะครับ
ฮะ
นะครับ นี่
พันเข้าไปครับพันเข้าไป
ครับเอาให้มันสุดๆนะครับ ที่สุดของแจ้ครับ
ที่สุดของเจ ยุค 80นะฮะ
ครับผม ครับครับ
พี่ซุนยัตหาเป็นคนตลกนะฮะเฮฮา
ครับ
สาวๆชอบอะเด็กร้องมาเยอะคอมเมนต์นี่เพียบเลยไม่มีพี่หลิวเลย พี่หลิวนี่คือแบบ ไม่สนใจฮะ
หน้าม้าครับหน้าม้าทั้งนั้นครับผม
ใช่ฮะ
หน้าม้าทั้งนั้น
คุณสรุปคุณจ้างมาฮะ
ใช่นี่ครับอยู่แล้วครับ นี่ครับอยู่แล้วครับ
อ๋อว้าวแก้ว
ครับเดี๋ยวมันจะอย่างเงี้ย
อุ้ยแก้วเนี่ยไม่ไหน
มันจะไปแบบนี้ครับนี่ครับไปแบบนี้ครับ นี่ครับ
อือหือ อือหือ
ไปแบบนี้ครับนี่เดี๋ยวมันจะเด้งครับเด้งเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ครับผม
โอเค เดี๋ยวไปดูต่อฮะ เอาขั้นตอนต่อไปพี่ซุน
ครับนี่ก็คือท่อ PVC ครับท่อสายไฟนะครับที่เราตัด
อ๋อ
คว้านนะครับให้เป็นตัว L นะครับ
ไหนฮะไหนฮะ
นี่ครับ
อ๋อโอเคฮะ
L ครับนี่ครับ L
ไม่ใช่ตัวเอ็มนะ
O V E อย่างนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
นี่ครับ ครับเรายัดเข้าไปตรงแบบนี้ครับ
มุกเยอะฮะยัดเรื่องยัดนี่เจ๋งเลย
ยัดตรงที่ด้ามจับนะครับยัดให้แน่นๆนะครับ
ครับ ตรงนั้นแน่นะ
ครับ
โอเคฮะ
เสร็จแล้วเราชโลมน้ำมันก่อน
ชโลมน้ำมันอะไรครับอ๋อให้ตรงนี้มัน
ให้มันลื่นให้มันลื่น
คืออ๋อ
ให้มันลื่น
แล้วคุณเอาน้ำมันเราพ่นนะฮะโอ้ย เอาไหมฮะเอาไหมฮะโอเคฮะ
ครับ นี่คือเราชโลมน้ำมันครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นท่อที่เล็กกว่าตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเจาะรูครับเจาะรูตรงนี้นะครับ
โอเคใส่เลยฮะ
ให้มันดู ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับเราเอาใส่เข้าไปนะครับ
กับสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของเขานะครับ
ใส่เข้าไป
สุดยอดหาไว้ฮะ
ใส่เข้าไป
เอามือออกครับ
ครับนี่
อ๋อ
ตัวนี้คันล้าง เราขันให้มันแน่นๆครับไม่งั้นมันจะดีดใส่ตาเรานะครับ นะครับเราล้างนี่ครับเราดันเข้ามานะครับดันตัวสปริงของเรานะครับนี่ให้มันอยู่คันล้างอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เฮ้ยนี่มันไรเฟิลโบราณชัดๆนะนี่
ครั้งนี้เราไม่ใช้หนังสติ๊ก เราใช้สปริงครับ
แต่ อ่ะ
อานุภาพปืนสปริงนะครับ
ทดสอบครับครั้งแรกฮะ โอ้โห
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 ยิงออกแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่คือการทดสอบครั้งแรกครับ
โอเคฮะทดสอบกันต่อไปฮะ บัก
ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งต่อไปต้องโดนครับ
โอ้ย
ครับผม หลังจากที่เราทำสีนะครับ
ฮะ
อย่างสวยเลยครับเป็นสี เงินครับ
โอ้โห
ปืนทำจากสปริงรีคอยครับผม
พัฒนาแล้ว
ครับผมเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วครับ
โอ้
ครับ
ไม่ได้ใช้หนังยางแล้วนะ
ไม่ใช่หนังยางครับใช้สปริงรีคอยครับของดีครับ
โอ้สุดยอดจริงฮะ
สั่งตรงมาจากอเมริกาครับ
นี่นะฮะ
ครับ
โอ้
แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตการนอนยิงครับ
นอนจริงเลยเหรอครับ โอ้โหเพื่อนๆครับสุดยอดครับ กับสิ่งประดิษฐ์ของเขา
โดนแล้วครับ
สุดยอดครับ
หลังจากที่พยายามมาหลายครั้งสุดท้ายก็โดนครับ
สุดยอดครับผมนับถือน้ำใจคุณจริงครับ
ปืนสปริงรีคอยครับใช้ได้ครับใช้ได้ดีครับโดนบอลนะครับเมื่อกี้ ก็อานุภาพเป็นยังไงบ้างครับ ร้ายแรงไหมครับ ปืนสปริงรีคอยครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราจะทำปืนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม